พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์หนานะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกับนะครับ รุ่นหลังคาโบสถ์นะครับ แต่นะครับรุ่นลักปิดทองนะครับ จะไม่ได้ออกเป็นชุดให้นะครับ อาจจะมีหลงๆมาบ้างองค์สององค์นะครับอ่ะดูนะครับ นี่นะครับ เนื้อเหมือนกันนะครับ เนื้อเหมือนกัน อยู่ที่การงอกตัวของปูนนะครับ มากน้อยนะครับ แต่เขาเป็นรุ่นหนานะครับ เป็นรุ่นหนา นะครับ แล้วสมเด็จวัดระฆังรุ่นหนามีไหมมีนะครับ มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี ไม่ใช่จะนะครับ ตามคำโบราณนะครับ สมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้ พระรอดนุ่มหนึกในคล้ายสีผึ้ง ผงสุพรรณดินกองต้องตาตึง สมกอซึ้งแร่มะขามงามจับใจนะครับอันนั้นคือคำนะครับ ที่ก่อนที่เขาแต่งขึ้นมานะครับเพื่อแยกจำนวนพระนะครับ แต่จริงๆแล้วมีนะครับ แต่มีจำนวนน้อยนะครับ ละวันนี้เดี๋ยวผมจะพิสูจน์นะครับว่า ต่อหน้าพระนะครับ ไม่เคยทดสอบกับ นะครับ รุ่นหนานะครับ ไม่เคยทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ กับรุ่นหนานี่นะครับ มาอีกแล้วนะครับ ทดสอบยังไงก็อย่างนี้เลยครับ เอาลงไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ก็คนนะครับ ก็คน นะครับ เพื่อนะครับจะดูมวลชนวนมวลสารนะครับ ที่อยู่ในองค์พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นหนาว่ามีไหมนะครับ ถ้ามีนะครับ เขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับเขาอยู่ในกลุ่มเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับ มีอยู่แล้วล่ะนะครับอาจจะมีมากมีน้อยขึ้นอยู่ที่นะครับเขาจะใส่เข้าไปนะครับ ละนะครับ ต่อหน้าพระไม่เคยทดสอบที่ไหนนะครับ แล้วก็ไม่เคยทดสอบด้วยตัวเองเลยนะครับ ให้ทุกท่านชมพร้อมกับผมไปด้วยกันเลยนะครับให้ชมพร้อม ๆ กัน เดี๋ยวผมจะนะครับเอาสมเด็จออกนะครับ เอาออกแล้วนิดเดียวก็พอแล้ว ทีนี้นะครับต้องขึ้นสูงๆหน่อย นะครับ เพื่อที่จะย้ายนะครับ สมเด็จนะครับ หยิบเลยนะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะครับ นี่แล้วก็ล้าง <laughs> แล้วก็ล้าง หนึ่งองค์ไปก่อนนะครับดูทีละองค์นะครับ ล้างนะครับ จุ่มนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็เช็ดนะครับ พอประมาณนะครับ เพื่อนะครับจะได้เห็นนะครับง่ายๆนะครับ เช็ดเลยนะครับเดี๋ยวองค์เดียวกันนะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามีชนวนมวลสารอะไรบ้างนะครับ ดูไปพร้อมกันนะครับ มีไหมนะครับ จะมีไหม โอ้โหผมก็ลุ้นนะครับ <laughs> ผมก็ลุ้น โอ้โหแต่สวยมากพอล้างออกมาแล้วนะครับ โอ้โหซอกแขนนี้ลึกเป็นเหวเลยนะครับนี่ โอ้โห เนื้อนี้ปีกแยกแตกนะครับ โอ้โหนะครับ ดูสิ นะครับ โอ้โหนะครับคมกริบเลยนะครับ เดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆเอากันแบบชัดๆเลยนะครับ พระนะเก่าอยู่แล้วนะครับ พระเก่าอยู่แล้ว นะครับ ปูนเยอะนะครับเห็นไหมนะก้อนเห็นไหมจุดขาวๆเนี่ยนะครับ ETJ นะครับ ETJ ETJ เดี๋ยว นะครับผมเช็ดหน้ากล้องให้ นานๆหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะครับเห็นแล้วนะครับมี ETJ แล้วนะครับดวงอยู่สีขาวๆคนที่เขาส่องพระบ่อยๆเขาจะรู้นะครับ เนี่ยนะครับก้อนดวงเนี่ย นี่เป็นพวกว่านมงคลนามนะครับเป็นพวกว่านมงคลนาม นะครับนี่นะพวกนะครับพวกก้านมะริเนี่ยนะครับก็ตำนะครับ เป็นพวกว่านต่างๆนะครับเนี่ยเป็นใหญ่ๆเนี่ยใช่นะครับ ผมจะพยายามให้มือผมนิ่งๆนะครับ นี่ ต้องดูอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพยายามหาดูมี มวลสารอย่างอื่นไหมก็ทำให้เป็นเบอร์แล้วหลวงพ่อ นะครับอยากให้เห็นนะครับอยากให้เห็นอาสาธุหลวงปู่โตอิติสุกโตระหังพุทโธนะโมพุทธายะ สารีราธาตุโยรังตาธาตุโยปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังขอขมาต่อหลวงปู่โตพรหมรังสีขอให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เห็นนะครับชนวนมวลสารที่อยู่ในองค์พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่นะครับ เยอะเลยนะครับเนี่ยนะใช่ทั้งหมดแหละนะครับเป็นมวลสารนะครับ เป็นมวลสารถ้าไม่ล้างก็ไม่เห็นนะครับเขาหลบอยู่ข้างใน โอ้โหนี่ซุ้มกอเห็นไหมก้อนสีน้ำตาลเนี่ยนี่อยู่ตรงนี้ นะครับ เอาเป็นหลวงปู่โตสร้างนะครับ เอาเป็นหลวงปู่โตสร้าง ใครศรัทธาสาธุขอให้รวยนะครับขอให้รวยด้านหลังไม่เห็นแล้วครับนะเพราะว่านะครับหนักนะครับมาทางด้านหน้า นะครับ แต่โอ้โหก็หนึกนุ่มนะครับปูนปลาหอยที่ผ่านกาลเวลานะครับหนึกนุ่ม นะยิ่งส่องก็ยิ่งนะครับยิ่งซึ้งนะครับ ยิ่งมีความสุขนะครับ นี่ โอ้โห อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกับรุ่นหลังคาโบสถ์นะครับแต่นะครับเป็นอย่างหนานะครับเป็นอย่างหนา นะครับ ต้องให้หมดเลย แต่มวลสารนะครับส่วนใหญ่จะเป็นหนักไปหนักทางนะครับพวกนะครับอื่นๆนะครับซะส่วนใหญ่นะครับให้ดูอีกที นะครับ นี่ เป็นนะครับปูนเปลือกหอยนะครับปูนเปลือกหอยก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ใครอยู่ที่เนื้อเน่าไม่เน่าจ้ำไม่จ้ำนะครับเนี่ยเป็นดวงดวงดวงในใช่หมดละนะครับ นี่นะครับที่เป็น นะครับพวกว่านนะครับ ใช่หมดละนะครับผสมกันอยู่ เก๊ไม่ตั้งใจแล้วครับแล้วดูกายภาพของปูนนะครับ ดูการหดตัวของเส้นซุ้มนะครับต่างๆบอกเลยพระองค์นี้เป็นพระเก่านะครับเป็นพระเก่า ที่ผ่านการเวลานะครับที่ผ่านการเวลาแล้วล้างออกมาสวยเลยนะครับที่ผ่านการเวลา จะอยู่ที่นะครับเขาไม่เล่นกันนะครับหรืออะไรก็ตามนะครับก็ศรัทธานะครับแล้วจบนะครับศรัทธาแล้วจบนะครับหนึ่งองค์นะครับหนึ่งองค์ เนี่ยผมสงสัยองค์นี้อยู่เหมือนกัน เขาเป็นรุ่นเดียวกันเดียวเอาดูอีกนะครับทดสอบ หนึ่งองค์ไปแล้วนะครับเอามาดูนะครับผมสงสัยอยู่นะครับ ไม่ค่อยนะครับเป็นพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ไม่ค่อยสวยนะครับเป็นพิมพ์ไม่ค่อยสวยเขาอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับเขาอยู่กลุ่มเดียวกันก็ต้องทดสอบละครับ ทดสอบ นะครับ เอามาดูนะครับไม่เป็นไรนะครับ มีเยอะก็ทำได้นะครับมีเยอะก็ทำได้มีน้อยก็อย่าไปทำนะครับก็อาจารย์ทำให้แล้วก็จบแล้วนะครับแหมไม่ใช่มี จะทำยังไงทีนี้จะเอามาลงน้ำนะครับ เขี่ยขึ้นมานะครับ เขี่ยขึ้นมา เขี่ยขึ้นมาแล้วลงน้ำนะครับล้างหน่อยนะครับเดี๋ยวน้ำยากัดมือนะครับ <laughs> เดี๋ยวน้ำยากัดมือ ไปจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะมาทดสอบอะไรแล้วนะครับเพราะว่าทดสอบมาเยอะแยะแล้วนะครับ พิสูจน์หลายอย่างนะครับทั้งนะครับทุกอย่างละนะครับ จนนะครับมั่นใจแล้วนะครับไม่ใช่โอ้โหก้มหน้าก้มตานะครับต้องเนื้อนี้เล่นอย่างนี้แล้วคนโอกาสที่เขาจะมีโอกาสได้ คนจนมีโอกาสที่จะได้พระนะครับสมเด็จวัดระฆังขึ้นคอเนี่ยคงไม่หมดโอกาสนะครับเพราะองค์ละ30 ล้านอย่างเงี้ย น่าก็จะได้มีโอกาสทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับมีเงินหลักร้อยก็สามารถขึ้นคอได้นะครับนะครับมามีนะครับถ้านะครับมั่นใจว่าแท้แล้วครับจบแล้วนะครับโอ้โหแต่ล้างออกมาก็สวยนะครับองค์นี้จากเนื้อเหลืองๆเมื่อกี้นี้นะครับล้างออกมาสวยเลยนะครับเดี๋ยวดู มีไหมเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ มีน้อยมีมากนะครับจะไปดักทางมวลสารจะเป็นเน้นทางนะครับ นี่นะครับก็สีน้ำตาลนี่ซุ้มกอนะครับอยู่ตรงหน้าพระพักตร์เลย นะครับอยู่ตรงหน้าพระพักตร์เลย โอ้โห นี่ดูสิโอ้โหนะครับ เยอะเลย พอล้างออกมาแล้วสีฟ้าๆนี่นะครับเป็นมวลสารนะครับเป็นมวลสาร นะครับ โอ้นี่ก้อนถ่านก้อนธูป ขึ้นพรึบเลยนะครับนี่ก้อนถ่าน เอาเถอะนะครับหลวงปู่โตสร้างมาเยอะนะครับนี่ซุ้มกอให้ยิบเลยนี่ ซุ้มกอให้ยิบเลยนะครับก้อนสีน้ำตาลนะครับไม่ใช่อิฐนะครับย้ำว่าไม่ใช่อิฐแน่นอนนะครับถ้าอิฐนะครับจะอีกแบบหนึ่งเนี่ยไหมโอ้ซุ้มกอเยอะเลย โอ้โหเนี่ยดวงนี้เป็นอิทิเจปัทมังตีนิสิงเห โอ้นะครับหลบอยู่นะครับ โอ้นะครับหลบอยู่เห็นเนื้อเหลืองๆแล้วโอ้โหดูสิโอ้โหนะครับล้างออกมาแล้วโอ้นี่ในดวงนี้ที่เจปัทมังตีนิสิงเหซุ้มกอเม็ดฐานเม็ดธูปนะครับโอ้องค์นี้เห็นไหม นะครับ ถ้าไม่ล้างนะครับโอ้โหถ้าไม่ล้างผมหยิบออกมาผมหยิบวางหลายรอบแล้วนะครับถ้าไม่ล้างก็จะเนื้อแบบนี้ นะไปไหน มีองค์เดียวอีกนะครับจริงๆแล้วเห็นมีเยอะนะ <laughs> ครับถ้าไม่ล้างแล้วไปไหนล่ะนะครับเอาเป็นว่าตามนี้นะครับยังไม่รู้สึกว่าผมจะไม่กล้าหยิบออกมาให้ทุกท่านด้วยนะครับเพราะนะครับแปลกนะครับเพราะเหลืองๆนะครับเนื้อเหลืองๆ นี่เนื้อเหลืองๆ <laughs> โอ้โหนะครับพอล้างออกมาแล้วมวลสารพรึบเลยนะครับ ไม่กล้าออกให้นะ <laughs> โอ้โหนะครับ ไม่คาดคิดนะครับว่าโอ้โหนะครับ ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าเนี่ยทุกท่านได้ไปบูชาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไรหรอกนะครับเอาไว้เป็นนั่งหิ้งบูชาแล้วก็นะครับ ระลึกถึงหลวงปู่โตไว้นะครับ ให้ท่านช่วยนะครับกิจการการงานเจริญรุ่งเรืองถ้าคิดจะเอาท่านไปปล่อยนะครับก็นะครับอาจารย์นะครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับต้องนะครับผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่โตจริงๆนะครับไม่พุทธพาณิชย์นะครับเขาจะเอาไว้นะครับนะครับ เขาจะเอาไว้ นะครับเนี่ยนะครับใช้ทั้งหมดละสมก่อนะครับเขาจะเอาไว้กัน ขึ้นอยู่ที่บุญนะครับและบารมีของทุกท่านนะครับทั้งสององค์นี้นะครับทั้งพิมพ์นะครับอย่างหนาแล้วก็แบบเนื้อเหลืองแบบนี้นะครับพอล้างออกมาแล้วมวลสารขึ้นพรึบนะครับโอ้โหชัดเจนเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ ดังนั้นใครได้ไปก็ต้องอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ได้ไปด้วยนะครับขอให้ศรัทธานะครับอาจารย์มั่นใจนะครับสุดๆในจริงๆแล้วเช็คแค่องค์เดียวนะครับองค์สององค์รู้แล้วว่าพระชุดนี้เป็นพระหลวงปู่โตสร้างอาจารย์จบแล้วแต่นะครับเมื่อพิมพ์นะครับพิมพ์ผิดนะครับ <laughs> หนาอย่างนี้ก็ต้องทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งต่อหน้าองค์พระสมเด็จวัดระฆังนะครับอาจารย์ยังไม่เคยทดสอบที่ไหน มาก่อน ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วมีมวลสารแล้วนะครับ แล้วก็มาล้างให้ท่านดูอีกทีหนึ่งไม่ใช่นะครับ ต่อหน้าท่านเลยนะครับ เอากันตรงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยมั่นใจนะครับ สุดๆแล้วว่า พระชุดนี้หลวงปู่โตสร้างแน่นอน1,000,000%ใครสาธุขอให้ร่ำรวยนะครับ ขอให้พรุ่งนี้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เท่านั้นนะครับ เน้น นะครับส่วนใครจะเลขท้าย2ตัวนะครับ ก็ไปวัดดวงกันนะครับ1661นะครับ ทิ้ง9119ไว้ด้วยนะครับ ดังนั้น ตัวเดียวเลย <laughs> วัดใจ <laughs> 16นะครับ วัดใจไปเลยนะครับ จัดไปนะครับดังนั้นนะไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่เพราะเลขไม่ดังนะครับ ยังไม่ดังก็นะครับพรุ่งนี้ขอให้รวยทุกท่านนะครับ ใครคิดดีขอให้นะครับ รวยๆนะครับ วัดดวงไปนะครับ เลขท้าย2ตัวนะครับ ย้ำนะครับ ถ้ามาตัวเดียวนี่เลขท้าย2ตัวนะครับ ไม่ต้องไปวัด <laughs> รางวัลที่1 <laughs> รางวัลที่1ต้องเลข3ตัว <laughs> นะเข้าใจกันนะครับ เลขท้าย2ตัวนะครับ ให้ตัวเดียวต้องกลับด้วยนะ <laughs> นะครับ ถ้าใครตามลูกศิษย์นะครับ ของนายทินทรายนะครับ จะรู้เลยนะครับ ถ้ามาตัวเดียววัดดวงอย่างนี้ เลขท้าย2ตัวแน่นอนนะครับอ่ะ ขอให้รวยๆกันทุกคนนะครับ ขอให้รวยกันทั้งยกกลุ่มนะครับวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆ สาธุไม่เที่ยงเกิดดับครับ